ทำฉันเขินเธอเดินมาหา แล้วต่อจากนั้นเวลาก็หยุดหมุนเลย
ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์ เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
โยโย่กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาแจก ลายสีกันนะครับ เออ ก็แบบ มีหลายคนนะที่แบบ เออ แบบลายสีพังครับพี่อยากได้อันใหม่ เออ วันนี้เราก็จัดให้นะ อ่า ลิงก์โหลดก็จะตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ใต้คลิปนะ เออ อ่ะ ก็ ก็คือพี่คนนี้ให้มานะครับ ผมก็เลยแบบ เอามาแจกต่อเลยแล้วกันนะ เออ นี่ ก็ thank you พี่เขามากๆแล้วกันนะ โอเค นี่นะ อืม นี่นะครับ เอ่อ ตัวที่ผมแจกก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้ เอ่อ ทุกคนก็โหลดมาแล้วก็ติดตั้งเล่นได้เด้อ <laughs> เล่นได้เลยนะครับ อืม เอ้ย อ่า เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เดี๋ยวผมจะ test คุยกับตัวเองให้ดูนะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดี เอ้ย ไม่ใช่ สวัสดี สวัสดีครับ โอ้ มาแล้วครับ อ้าว มาแล้วครับ สามตัวฮะ เออ เป็นไง คุยกับตัวเองสามอันนะฮะ โอ้โห ไม่ก็ สวัสดีครับ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ดิ ก็ต้องอันนี้นะฮะ สวัสดีครับ เอามาแล้วเว้ย สวัสดีครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นปะ เออ ก็โอเคนะ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ก็มาเบาๆ บ๊ายบายจูบู